ข่าวอะไรที่มันดีๆพอถึงเวลาไม่บริโภคข่าวอะไรที่มันดีๆข่าวอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงพอถึงเวลาเลือกตั้งคุณก็ เหมือนกินเอื้องเหมือนกินหญ้า ให้เขาดูถูกดูแคลนให้เขายัดเยียดเขียดและสังกะสีให้แทนที่จะได้เกียรติได้สังกะสี แทนที่จะได้เกียรติได้ศักดิ์ศรีก็ได้แค่เขียดกับสังกะสี เขียดก็ยังไม่ได้สังกะสีก็ยังไม่ได้มันจะได้รู้กันบ้างว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยอย่างหามรุ่งหามค่ำเนี่ยมันเป็นยังไง ไม่ใช่ว่า ฝ่าวิกฤตในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมสามจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสประชาชนลอยคออยู่ในน้ำปรากฏว่า ว่าที่นายกรัฐมนตรีที่มีเขียดและสังกะสีกับนายกรัฐมนตรีถือแก้วไวน์คนละแก้วก็ร้องเพลง ตะลึดตึ๊ดชึ่งตะลึดตึ๊ดชึ่งข้ามปีกันโดยที่ไม่สนสี่สนแปด ไม่สนแฝดใดๆ เข้าใจยังคะ ต่อไปนี่ยังไม่หมดนะ รู้ไหม สร้างสมาร์ทโชห่วยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามสี่ หมื่นล้านค้าเพื่อให้ร้านค้าในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านต่างๆเป็นสมาร์ทโชห่วยขายของยังไงให้คนเข้าไปซื้อโดยที่คนไม่ต้องเข้าเซเว่น ขายของในพื้นที่โชห่วยยังไงร้านโชห่วยอยู่คู่กับชุมชนอยู่คู่กับหมู่บ้านเขาจะอยู่ยั่งยืนยงและอยู่ได้อย่างไรเขาต้องปรับนี่คือสร้างสมาร์ทโชห่วยโดยกรมพัฒนาธุรกิจนอกจากนั้นยังสร้างอาชีพจากธุรกิจแฟรนไชส์เพื่อเสริมอาชีพขึ้นมาได้อีกประมาณ สามแสนล้านบาทนอกจากนั้นยังมีการอบรมสร้างสรรค์นักธุรกิจรุ่นใหม่คนที่ยังเรียนจบยังไม่ทันจบมหาลัยเรามีการอบรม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 เพื่อให้พวกเขาคือทุกวันนี้มึงไม่ต้องรอเรียนจบแต่คุณสามารถเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นพ่อค้าพ่อขายได้ตั้งแต่คุณยังเรียนไม่จบตั้งแต่คุณเรียนม หก ตั้งแต่คุณเรียนม หนึ่ง ม สอง ม สาม ตั้งแต่คุณเป็นคนคุณมีศักยภาพมีมือถือคุณสามารถที่จะอบรมและเป็นนักธุรกิจสามารถตั้งบริษัทและเป็นนักธุรกิจมือใหม่ได้เลยปัจจุบันนี้การค้าขายออนไลน์ก็จะกลายเป็นรายได้เข้าประเทศเพราะว่าวันนี้ กรม สรรพสามิตและก็กรมศุลกากรกรม สรรพกรมสรรพสามิตก็จะต้อง มีการ จัดเก็บภาษีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเพราะเขาให้แพลตฟอร์มทุกคนนะคะได้ยื่นว่าใครมีรายได้อะไรบ้างบนบนถนนออนไลน์บนบอร์ดแบนนี้เพราะฉะนั้นก็เท่ากับทุกคนที่ขายของได้มีรายได้จากอินเทอร์เน็ตทั้งหลายมีรายได้จากการค้าออนไลน์คุณต้องไปจ่ายภาษีในเดือนมีนาคมนี้ ในเดือนมีนาคมนี้และเขาก็ให้คุณอะลุ่มอล่วยก็คือว่าถ้าเกิดคุณไม่จ่ายที่สรรพากรเขตถ้าคุณไม่ได้ไปจ่ายที่สรรพากรเขตคุณก็สามารถจ่ายออนไลน์ได้ไม่เกินเดือนมิถุนายนนั่นคือการจ่ายภาษีรายได้ประจำปีของของบุคคล นะคะจากนั้นปุ๊บมีโครงการปั้น Gen Z เป็น ซี อี โอ ปั้น Gen Z ก็คือว่า Gen Z ก็คือคนที่เป็นวัยรุ่นทั้งหลายเป็นรุ่นกุ๊กไก่ทั้งหลายคุณสามารถมีรายได้ตั้งแต่คุณอยู่รั้วโรงเรียนรั้วมหาลัยปั้นคนพวกนี้ขึ้นมาเป็นนักธุรกิจโดยที่ไม่เทอะทะอะไรต่างๆไม่ต้องรอให้เรียนจบไม่ต้องรอให้เป็นแม่คนไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นคุณสามารถเป็นได้เลยสามารถสร้างได้ประมาณ สี่หมื่น กว่ารายในรอบสี่ปีที่ผ่านมา ทุกวันนี้ทุกคนก็ค้าขายอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์นอกจากนั้นยังมีการนะคะประกันนะคะเขาเรียกว่าเช็คราคายาราคาค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลเอกชนคุณรู้ไหมปกติเวลาคุณไปโรงพยาบาลเอกชน คุณเข้าไปรักษาเสร็จ คุณถึงจะรู้ว่าค่าใช้จ่ายคุณเนี่ยค่ายาเท่าไหร่ค่าหมอเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมวันนี้เวลาคุณจะเข้าโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลเอกชนจะต้องประเมินเกินค่าใช้จ่ายให้คุณทราบเสียก่อนต้องประมาณการค่าใช้จ่ายให้คุณทราบเสียก่อนนี่คือเป็นหลักประกันสำหรับการจะเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนเป็นทางเลือกของประชาชนไม่ใช่เพียงแค่นะคะ ประชาชนจะต้องไปเฉพาะคือประชาชนเขามีทางเลือก <coughs> คนที่เขาจะไปรักษา ฟรี ในโรงพยาบาลของรัฐเข้าไปได้อยู่แล้วแต่คิวมันเยอะทีนี้มันก็มีคนจำนวนหนึ่งที่เขามีทางเลือกที่จะเข้าโรงพยาบาลเอกชนเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเอกชนจะต้องแจ้งค่าใช้จ่ายให้ประชาชนยอมรับได้เสียก่อนจึงเข้านี่คือทำได้ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และทำได้ในสมัยรัฐบาลคุณจุรินทร์นอกจากนั้นยังมี เรื่องเกี่ยวกับการดันสินค้าให้เป็น จี ไอ เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าต่างๆตามท้องถิ่นต่างๆนอกจากนั้นยังลดเวลาในการจดทะเบียนอะไรต่างๆสามารถทำออนไลน์และก็ลดเวลาในการที่จะจดทะเบียนบริษัทนู่นนี่นั่นต่างๆทำธุรกรรมนะคะลดเวลาลดขั้นตอนต่างๆซอฟต์พาวเวอร์ เกิดขึ้นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คำคำนี้เกิดขึ้นออกจากปากรัฐมนตรีคนแรกก็คือจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และออกคำจากปากคนที่สองก็คือดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลตอนเป็นรัฐมนตรีว่าเป็นเป็นผู้ช่วยงานของคุณจุรินทร์และเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์เพราะฉันเป็นคนเขียนคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ด้วยตัวเองเมื่อสี่ปีที่แล้วซอฟต์พาวเวอร์นั้นก็คือว่าการผลักดันเพื่อสร้าง digital content เพื่อไป go inter ทั่วโลกสนับสนุนเอาหนังไปฉาย อเมริกันฟิล์มฮ่องกงฟิล์ม เมืองคานเมืองอะไรต่างๆเมืองคานเมืองแขกต่างๆเพื่อผลักดันให้คนทำหนังอย่างพวกต้องเตพ่องอะไรต่างๆนะโดยผ่านกลไกของการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนี่คือคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ครั้งหนึ่งมีคุณหนูคนหนึ่งลุกขึ้นมาประกาศบนเวทีบอกว่าจะทำซอฟต์พาวเวอร์ดิฉันจึงประกาศไว้ตั้งแต่ประมาณสักต้นปีแล้วตอนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ากรณีซอฟต์พาวเวอร์นั้นลอกได้นะคะลอกเหมือนกับที่เคยลอกต่างๆนั่นแหละลอกได้ไม่ว่ากันค่ะอะไรที่ดีสามารถเอาไปทำต่อได้ค่ะแต่ขอให้รู้ไว้นะคะต้นทางของซอฟต์พาวเวอร์คำคำนี้ motto นี้วาทกรรมนี้เกิดจากรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในภายใต้รัฐบาล ประยุทธ์จันทร์โอชาทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นั่นก็คือผลักดันนะคะพวก digital wallet ทั้ง ผลักไม่ใช่ digital wallet ผลักดันพวก digital content ทั้งหลายเพื่อนะคะเอา content เอาวัฒนธรรมเอาวิถีเอารอยยิ้มเอาความเป็นประชาชนเอาความเป็นอะไรต่างๆของคนไทยสามารถผลิตนะคะแล้วก็รวมทั้ง location ต่างๆในเมืองไทยสามารถเป็นพื้นที่ซอฟต์พาวเวอร์ให้มีการมาถ่าย location ถ่ายหนังได้ทุกเรื่องสนับสนุนโดยสามกระทรวงนอกจากกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ยังมีกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวนี่คือคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริม digital content ดูปากมอลี่นะคะซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้นเพื่อส่งเสริม digital content ต่อไปยังมีการส่งเสริมศิลปาชีพเพื่อส่งเสริมภารกิจในการที่จะเอาสินค้าที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จในรัชกาลที่เก้าและงานนี้ก็ต่อยอดมาถึงสมเด็จในรัชกาลที่สิบส่งเสริมศิลปาชีพและก็หัตถกรรมไทยต่างๆเพื่อที่จะให้บรรดาพวกแม่บ้านอะไรทั้งหลายอยู่บนดอยก็ดีอยู่บนดงก็ดีสามารถในการที่จะทำหัตถกรรมทั้งหลายแล้วมีมีมูลค่าตรงนี้จะต้องหาตลาด ภารกิจของกระทรวงพาณิชย์ก็คือหาตลาดต่างประเทศให้หาตลาดต่างๆให้เพื่อให้เป็นที่ที่บรรดาแม่บ้านแม่เรือนและก็คนทั้งหลายที่ทำภารกิจต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้เขามีที่ขายเพื่อส่งเสริมงานศิลปะหัตถกรรมต่างๆนะคะอันนี้สำคัญนอกจากนั้นก็มีงานเอเปกที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้เป็นเจ้าภาพถึงแม้จะมีกุ๊กไก่ไปต่อยแข้งต่อยขานิดหน่อยแต่ก็สามารถในการที่ให้นะคะรัฐบาลสามารถผลักดันและโชว์ดึงศักยภาพและนักลงทุนต่างประเทศจนกระทั่งมาทำ commitment ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนะคะอเมซอนเป็นอะไรต่างๆเข้ามาตั้งแต่เอเปกตอนสมัยที่พลเอกประยุทธ์เป็นประธานแล้วล่ะค่ะไม่ได้มาตอนที่คุณเศรษฐาไปเป็นผู้ร่วมประชุมตอนที่ไปรถโชว์เอเปกแล้วก็เสียงบประมาณในการบินไปอเมริกาห้าสิบล้าน นะจบข่าวทั้งหมดทั้งมวลนี้พูดเพื่อให้เป็น digital footprint พูดเพื่อให้ทุกคนได้ทราบ และทั้งหมด สามารถดูด footage นี้ของดร.มัลลิกาไปเป็นลิงก์ไว้ในแอปแดงไปเป็นลิงก์ไว้ในแอปฟ้าไปเป็นลิงก์ไว้ในแอปไหนก็ได้เชิญตามสบาย ขอให้ทุกคนเก็บ digital footprint นี้ไว้และขอให้ TikToker ทุกคน ดูดตรงส่วนนี้ไปตัดเป็นท่อนๆๆเอาไปลงของคุณได้ตามสบายทั้งหมดนี้คือหลักฐาน เผื่อว่าฉันขี้เกียจพูดและเผื่อว่าฉันไม่ได้มาพูดเผื่อว่าฉันไม่มีเวลาพูด